คาถาที่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท มอบให้อธิษฐาน วัตถุมงคลทุกรุ่น ให้ภาวนาว่า มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา บทนี้มีความหมายว่า ขอนอบน้อมท่านผู้หลุดพ้นแล้วจากกิเลสทั้งหลาย ขอนอบน้อมวิมุตติธรรม ธรรมอันหลุดพ้นคือพระนิพพาน ท่านยังบอกว่าให้ภาวนาอีกบทคู่กันคือ ราหูสุริยันจันทังประมุจจสุ หมายถึงพระราหูคือโมหะ คือความมืดครอบคลุมหุ้มโลก หุ้มจักรวาล บทนี้ภาวนาให้พระราหูคลาย ปลดปล่อยให้ชีวิตสว่างไสว ดังพระอาทิตย์และพระจันทร์เมื่อวันเพ็ญ ท่านตั้งชื่อว่าคาถาพลิกแผ่นดิน